เกิดน้ำท่วมอย่างหนักทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศสนะคะหลังจากที่มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องจนทางการต้องประกาศให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยกว่า 600 คนอพยพออกจากพื้นที่โดยมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงลงพื้นที่เพื่อช่วยดำเนินการอพยพซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือประชาชนกว่า 1,200 คนให้ออกจากพื้นที่ได้ทันเวลานอกจากนี้ยังมีประชาชนอีก 30 คนค่ะที่ได้รับการช่วยเหลือด้วยเฮลิคอปเตอร์ในขณะที่ทางการฝรั่งเศสก็ยังคงประกาศเตือนภัยในระดับสีส้มใน 12 เขตที่เสี่ยงภัยลดลงจากเดิมคือ 16 เขตนะคะที่ได้รับการประกาศไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาโดยระดับสีส้มค่ะถือว่าเป็นระดับที่รุนแรงเป็นอันดับ 2 รองจากสีแดงเนื่องจากว่ายังมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เมื่อ 2 วันก่อนระดับน้ำในแม่น้ำวาซึ่งไหลผ่านตอนใต้ของฝรั่งเศสเพิ่มขึ้นเป็น 5 เมตรซึ่งจากเดิมอยู่ที่ระดับ 1.5 เมตรจากนั้นไม่นานน้ำก็เริ่มที่จะเอ่อล้นเข้าท่วมถนนและบ้านเรือนที่อยู่ริมฝั่งประกอบกับมีฝนตกหนักลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้บ้านเรือนหลายหลังค่ะได้รับความเสียหายรวมถึงรถยนต์จำนวนมากที่ลอยไปกับน้ำหลังจากที่ประชาชนจำนวนมากไม่สามารถเตรียมการได้ทัน อย่างไรก็ตามเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ได้เกิดเหตุน้ำท่วมนะคะในเมืองเจนัวประเทศอิตาลีหลังจากที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันส่งผลให้ประชาชนเสียชีวิต 7 รายโดยก่อนหน้านี้ก็มีชาวอิตาลีที่เสียชีวิตจากเหตุน้ำท่วมทางตอนเหนือและตอนกลางของประเทศแล้ว 10 รายนับตั้งแต่ที่เริ่มมีน้ำท่วมเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนค่ะ